จ้ะ
มาเด้อจะอันตัดองุ่นจ้ามาองุ่น
องุ่นหลายหลาย
โดกโดกเพีย เจ้าของบ้านเพิ่นใจดีเห็นบ่ เพิ่นให้มาเก็บแล้วซิมกันนะ สวย กินให้เบิ่งพร้อม หวานมันส่ำเลย
<laughs> แซ่บขนาดเอา
โอเค เดี๋ยวสิตัดแล้วบัด
อ่ะตัดอ่ะ
ตัดเนาะ คนนะ ออกสมๆเปรี้ยวๆหวานๆหวานตา แต่ละลูก แป๊บเดียวก็ติเต็มตะกร้าละ เมื่อกี้พ่วง ใส่ละ นี่องุ่น องุ่นองุ่นอันนี้พันธุ์หยังก็ตุ่ม
อันบ่ฮู้คือกัน
พันธุ์ลูกเล็กจ้ะ
พันลูกเล็กองุ่นไว้เฮ็ดไว้น่ะไหม
<laughs> เออองุ่นก็เจ้าไปเฮ็ดไว้แม่นบ่
อืม
ฮู้จักแต่เก็บแต่ว่าบ่ฮู้จักพันธุ์มัน
เอาแบบสุกๆไปน้ำแน่เตยหลายๆ
เนาะ
เขียวๆเอาไว้ก่อนก็ได้
เขียวๆนี่เอาไปอันไหนไหม
เออเออเออเอา
จิ้มน้ำพริก โอ้สิ
เดี๋ยวสุกมันต้องเก็บหมดนะเพราะว่ามัน เนาะถ้าเราเอาไว้มันก็สิเน่าทิ่ม
แม่น แม่น แป๊บเดียว
อืม
ได้เกือบเต็มตะกร้าแล้วไปเก็บฟังข้าง เดี๋ยวจะวางตะกร้าก่อน
มาถือให้มา
ฮะ
ถือให้บ่เออโอเค
วางไว้พื้นก็ได้ดอก อันนี้ดองได้เนาะลูกเขียวๆนี่เนาะ
เอาได้อยู่ติ
ได้เอาไปดอง
เสียดายดาราบ่ได้มา
ลูกสวยลูกสวยๆของฟรีพร้อมนะ
ไร้สารพิษนะ
ไร้สารพิษปลูกธรรมชาติฟรีพร้อม ที่สำคัญคือของฟรี เพียทั้งเครื่องมันหลายหลายเนาะ
อืมอืม
เนี่ย
ข้างหลังคุณน่ะเยอะแยะ
เยอะมาก ไปจังไดล่ะที่
ระวังเด้อเตยอันเหยียบดีๆนะเพราะว่าเอาฟังทางนี้ก่อนบอนี่เดี๋ยว
เดี๋ยว
เออเออค่อยๆ
อัน ขึ้นนี่ โอ้ยเวลา
เอาก็เดี๋ยวเก้าอี้
มัน นี่ อันนี้มันเน่าเห็นปะ
เออเออ
มันสุกจนมันเน่า
ต้องตัดออกมาเหมือนน่ะ
อืมตัดเอาเบิดเลยเนาะ
เออตัดเลยเพราะว่า
เดี๋ยวมันสิเน่าจากเครียด
เดี๋ยวพี่สิค่อยๆขยับไปอันนั้นค่อยตัดทีหลังก็ได้ถ้าตัวตัดบ่ถึงนะ
เออ
เอาอันที่อันใดที่มันตัดถึง
โอ้ยมันเน่าล่ะเห็นปะ
อืม ฟังทางนี้แห้งหลายพุ่นนะนะ
อืม
นะ นะ
หลายค่ะโชว์เป็น
เออ นี่จ้ะ
เห็นว่าทุกคน
จ้าทุกคนเลยเห็นไหม
เจ้าของบ้านเป็น
เป็นตากล้อง
ตากล้องเนี่ย
ระวังเลยเพราะว่า
ตกด้วยบานนี่
อืม
นี่เนาะอันนี้ตัดบ่เนี่ยตัดแล้วเนาะ
ตัดโลดตัดโลดอืม
อืม
อืม
โอ้ยไปละ
บ่
อ่า
อืมระวังหนามอันนี้แหละพี่สิได้ตัดเออพี่สิได้ตัดทิมอืมแบ็คคารันเนี่ยนะ
โอ้น้ำมันมักอัน แบล็คคารัน น้ำแบล็คคารัน โอ้ยมันอยู่นี่
มันยังระวังอันใดตัดบ่ได้ก็เอาไว้ก่อน
เออ ต้องใส่บันไดขึ้นไปตัดทั้งเทิงนั่นวัน
เออเดี๋ยวพี่สิไทยเทคนิคยัง
เดี๋ยวจะให้เจ้าของบ้านตัดให้เบิ่งว่า
โอ้โห ของบ้านก็ยังต้องใช้เทคนิค ปีแรกกันปีแรกได้ดกขนาดนี้นี่
อืม
เพราะมันห้องกระเฮ็ดข้างเนาะ ระวังเด้อเตยเด้อนี่นี่จ้ะ
แม่ เอาอันที่ง่ายๆทางสีก่อน
ไปเหยียบเก้าอี้เนาะอืม
แม่น
ยืนบนเก้าอี้นะ
เอาว่างไว้ที
เออ
อืม โอ๊ยโอ๊ยร้อนเบิด
เออสร้างมันต่อ
แตก แตกเลย อืม อุ้ยตัดมันเลย ตัดมันค่ะ
มาเดี๋ยวพี่ถือให้บ่เรื่องใด
เดี๋ยวหนูว่างไว้นี่ก็ได้ว่างไว้ที่นี่ก็ได้เอ๊ะ
บ่
ป้าบอยู่หลังคามันนะ สิเก็บไปฝากหมู่ที่ทำงานนำ ไปสู่กันกิน
เพิ่นสิกินนำบ่ล่ะ
กิน
แนวส้ม
เอาไปแจกกัน เสียทางนี้ โอ้ย มันละ ตกคัก เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นอยู่บ่
จ้ะ เห็นอยู่ ตอนมันก็สิมืดๆจักหน่อย
มืดๆ จักหน่อย
เห็นบ่
ว่างงาม นี่ เห็นไหมทุกคน จ้ะ เห็น ชิมไปด้วย
แซ่บไปนำบ่
หวาน หวาน กินแล้วบ่อยากเซา
ไปเอาพริกเกลือมานำ
ก็จะเอาไปเฮ็ดไว้เนาะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ที่เขาเจ้าเอาไปเฮ็ดไว้นั่นล่ะ
เอาไปคั่นเนาะ
ถ้าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดก็บ่เคย
ใส่ถัง ใส่ถังแล้วก็คั่น คั่น
บ้านนี้ก็บ่มี บ่กินแอลกอฮอล์ ยายอ้วนก็นานๆ จั่งสิกินจักเทื่อ
โอ้ยล่ะ ลูก อันงานี่มัน
เราจนว่าบูดติ เป็นตาเงิดเนาะ หัวว่าซั่น
เบิ่งแหน่
เออ เดี๋ยวเราต้องไปอันนี้ออก เออ
แต่เสียดายเนาะ
กะบ่ได้ยาก
แยกไว้ก่อน แยกออกจาก
แม่น ต้องแยกออกไว้ก่อน
เอาไปล้างน้ำมาก่อน หลายคักหลายแน่ กินจั่งใดสิเบิดละบาดนี้ แจกคนทั้งซอยก็บ่เบิดเนาะ
พี่กะสิ อันแบ่งไว้นำแน่กิน อันนี้แล้วก็ นี่เดี๋ยวเอาไปให้กี่นำ เดี๋ยวเอาไปให้กี่นำ
หลายหลายคักหลายแน่
ปีหน้าสิ อันบำรุงเพิ่นอีกจักหน่อยให้มันดกกว่านี้
เออ
ถ้าปีหน้านี่ ถ้าเฮ็ดฮ้านนี่ เฮ็ดให้แล้วนี่สิให้เพิ่นไปหมดเลยนั่นล่ะ
เออ อันนี้ปลูกธรรมชาติเนาะ
อันนี้ปลูกธรรมชาติ
บ่ได้บำรุง
บ่ได้บำรุงอีหยัง บำรุงอีหยัง เอาแต่ปุ๋ย เอาใบไม้หมักนี่แหล้ว
เออ
เอามาโยนใส่
ธรรมชาติ เป็นก้อนเนาะ
อันนั้นยังเขียวอยู่ อัน โอ้ อันนั้นอีกพวงหนึ่งนั่นเตยนั่นเออ
นี่บ่
เออ นั่น
มันเริ่มสีนี้แล้ว
มันเริ่มอันนี้บ่
เดี๋ยว หลาย หลาย หลายอยู่ เนี่ย
เออ
มันกำลัง
งามอยู่เด้เนาะ พวงนี้ก็ได้เนาะ
กำลังสีเอียงกับมันแก่เกินนะ
เฮาบ่ได้ดูแลรักษามันปานใดพร้อมนั่นล่ะพูดถึงว่าบ่ได้มา
แต่ว่า
บ่มีเวลามาตัดใบตัดหยังให้มันพอให้มันไอ้นี่อืม
มันก็โอเคอยู่มันดก อันนี้คือปลูกธรรมชาติ
อืมธรรมชาติเนี่ย
อันนี้ลูกเขียวๆนี่เปรี้ยว
เปรี้ยวอืมมันยังเปรี้ยวอยู่
แต่ว่าแซ่บคันกินน้ำพริกเนาะ
อืม
น้ำพริกเกลือเนี่ย
อืมตัดทิ้งไป
มันเป็น เออ อันนี้มันกระดก
มีพระพุทธรูปพร้อมไหม
เราไปทายทางพุ่น
ทางพุ่นนะ นะเออ
โอ้ยหลาย
เดี๋ยว
แป๊บเดียวกับตะกร้าหนึ่งเต็มมันเต็มหมองกันทั้งเทิงมันก็
อืม
หมองอันทางนี้เนาะเพีย
เออสิได้ค่อยๆอันนั้นอยู่ค่อยๆ
อืม
เก็บเอาอยู่
แม่น ต้องขึ้นเนาะที่จังใด
เดี๋ยวพี่สิขยับขยับไม้แล้วพี่ขึ้นบ่ได้ดอกเตยเดี๋ยวมันบ่
มันพังเนาะ
ย่านมันบ่แข็งแรงพอไหม
อืม
เวลาตัดก็ต้องเอากรรไกรที่ยาวๆ ที่แบบเขาขึ้นอันนี้แล้วก็ค่อยๆใช้กรรไกร ยาวๆตัดนะแหม
เออ โอเค แป๊บเดียว
เต็มตะกร้าแล้วเอาไปเทใส่กันเลยตัวมันสินักปวดเอากระมังมาว่าง มันสิมาขายให้พี่บอกเอามาว่างนี่แล้วพี่สิตัดแล้วพี่สิว่าเพราะมันหลายอยู่ หลายเนาะหลายตัดไปตัดมาเดี๋ยวหลาย
ล่นแล้วล่นอีก
ล่นตะกร้า
เอาอันนี้ไปใส่ให้มันได้หลายแล้วก็ถ่ายรูป
จ้ะ ไป
นี่
มานะคะใครจะกิน องุ่นน้ำปลาหวานจ้ะ เป็นตาแซ่บบ่
พี่สิเฮ็ดจังไหนพี่สิตัดอันนี้
น้ำลายไหลไหมคะ นี่ค่ะ
ตัดกิ่งมันลงแล้วโอ้
แซ่บ
ตัดกิ่งมันออกมาก่อน ใบมันก็เอาไปเฮ็ดปุ๋ยไงเตย
หืม
ใบมันเอาไปเฮ็ดปุ๋ย
น้ำ ใบมันหลายเนาะ แซ่บจ้ะ ออกอมเปรี้ยวอมหวาน กับน้ำปลาหวาน แซ่บไปตุ้ม แซ่บแซ่บ จ้ะ
ผู้ปลูกบ่ซิมจักเทื่อ <laughs> ผู้ปลูกก็ได้
เพราะว่าปลูกมากิน
เออ แซ่บดิ
แซ่บ ออกเปรี้ยวๆหวานๆ อ่ะ
ตะกี้บ้านนาเป็นไงบ้าง หลายหลาย เขาเจ้าเห็นว่าเราก็สิหาเนี่ยอันนี้มาให้เฮาเนี่ย บางทีพี่ก็รำคาญเฮา
เพิ่นดูแลดีเนาะ
มันดูแลดี ดูแลดีโพด
กินต่อจ้ะ ถ้วยหนึ่งนี่หนูกินผู้เดียวเด้อเนี่ย ทั้งแซ่บ <laughs> ทั้งเปรี้ยว
ถ้าแม่นพูดถึงว่ามันคลานขึ้นเต็มนี่ เอาตรงคิดว่าสามคนเก็บก็สิเมื่อยอยู่
แม่น
เอาหลังคาแล้วพี่ก็สิเฮ็ดให้มันคลาน เอามัดมามัดตามนี่ แต่ว่ามันสิตัดง่ายอยู่ เพราะว่าใบมันสิตัด ถืออันนั้นจะหลอกให้พี่มันหยิบเอาเลย
จ้ะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ